สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนเด้อจ้า ตอนแรกคิดว่าบ่แดดเด้พี่น้องมื้อนี้นะ ฝนตกพายุเข้ามื้อเช้านี่ อื้อ อย่าดำปั่นข้าวพี่น้องเอ้ย ได้จักกระสอบเดียว ลงมาเบิ่งก่อนพี่น้องว่าสิได้จักกระสอบเนาะข้าวอาดำ เจ้ดำปั่น ฝนตกมื้อเช้านี่พี่น้องเอ้ย พี่น้องหลังจากเราเกี่ยวข้าวออกเนาะช่วงนี้นะ ก็สิเริ่มแบบ <laughs> บ่เป็นแบบสีสันที่สวยงามแล้วได้ สิเริ่มเป็นทะเลทรายแล้ว <laughs> ป๊าหลายอีหลี ข้าวยายดำน่ะยังหลายอีหลี ได้จักกระสอบแล้วเด้เนาะ ปั่นรอบแรกพี่น้องเอ้ย นี่ก็ยังเหลือบักหลายนาก็ได้
เด้
อิหยัง
เอื้อยเลย
เนี่ยเนี่ย เนี่ย หามึงเอ้ย ได้จักสอบแล้วยาย
ว่า
อันนี้คนมาเมื่อเช้านี่พี่น้อง
คนกับบ้านแม่น้อยหนึ่ง
คนมาเบิดแล้ว ของรถสุดท้าย เปิดปั้นข่าวรอบแรก
ไม่แน่สี่ให้เด้คนน้อง มันตันแล้วก็มันบ่แล้วว่า อ่ะไปเอื้อยกินน้ำไหมลูกมันเอื้อยกินน้ำไหม
จบ จบ
ไปเอื้อยกินน้ำไหม
จบ ได้จักกระสอบแล้วพี่น้องเบิ่งนำกัน พี่น้อง ได้ฮอดแปดสิบแล้ว
มาหากันได้ต่อสามสิบสอง
โหแสดงว่าหลายอะไร
แล้วเอื้อยจะลงมาอยู่กับต่อเก่าต่อบ่
บ่ มึงฝันอยู่เหรอมึงมึงฝันอยู่เหรอมึงตื่นหรือยัง
ร้านก็เกิน
อันก็ได้สามสิบกว่ากระสอบ
ถ้าทางไปกับประมาณสี่สิบกว่า
โหสี่สิบปีนี้มันก็ได้แปดสิบไปแล้วตัวยังก็ได้บักลายหนึ่ง
ประมาณสิบกว่าให้เนาะ
สิบได้บ่จากสามสี่สิบก็ได้ก็ได้มันข่าวงามได้ ปั่นข้าวรอบแรกพี่น้องจ๋า ใส่กระสอบโต้งได้พี่น้องเอ้ย บ่ถอดหกไปอีน้อง ถอดหกบ่ ถอดหกบ่
แม่นแล้ววะ
ร้อยสอบถอดหกสอบพี่น้องเอ้ย ลำพังกินน่ะสามสิบสอบกับบ่เบิดดอก ยายดาแล้วสิขายแต่งครัวบ่
ใครสิมาเอาพี่น้องเอ้ยกำลังสิขายข้าวใส่บัว ร้านสาวเป็นผู้มาแนะนำ
บ่บ่บ่ นั่นละกินค่ะ
เดี๋ยวว่าอันได้อยู่
หวานก็กินโลด ได้ยินเสียงปั่นตั้งแต่โดนๆแล้วได้ ดีแต่เฮ็ดมัดบ่ใหญ่ คัดไปเห็นมัดอยู่เฮือน <laughs> โอ้ยอะ นี่ว่ายังน้อย สิแคทดีนะบ่ มันอุ้มบ่ได้ดอกคิดว่า <laughs> ได้ก็สิแบบเบิ่นตาย <laughs>
ทำไมอยากลงมาประเทศเราทำไม
ได้สามสิบกว่ากระสอบแล้ว ข้าวปลูกได้ใส่น้องตัวใด ข้าวปลูก เออ ปั้นข้าวปลูกก่อน โอ้ย บ่ได้แบกเด้อ ให้แบกกูบ่ได้แบกเด้อ
เข้ามาเอาน้ำลัง เอาเท้าเด็ก
เออ เพิ่นบ่ได้ฟ้าวพี่น้องเอ้ยเพิ่นคนทีละหน่อยทีละหน่อย ญาติทีละหน่อยทีละหน่อยญาติรถ อ่าแค้นพี่น้องเอ้ย ญาติรถแค้นก็เลยญาติทีละหน่อยเอา บ่ได้รีบบ่ได้ฟ้าว นั่นฮักก็ว่าบ่ทันสุดความซ้ำ ถ้าก็บ่ทันสุดความจะรถจะแค้นแหละ เพื่อมันบ่อยากแห้งไปได้พี่น้องเอ้ย ฝนตกใส่น้อยหนึ่งเมื่อเช้านี้
โอ้ไม่หลังหน้าบ้านมาแล้ว
บ่ได้ในมืออ่ะ
รู้กับท่านถึงมาก็กัน
โอ้ย สองสี่หกเจ็ด แปดสิบสิบสอง สี่สิบหกสิบแปดสามสองสี่สหกสิบแปดสามสิบหก พ่อจะได้นั่งสี่สิบนะตั้งข้าวปลูกนะ
ย่อสอบออกใหม่
ว่าจะกันกับ
เอา บ่ได้ยินบ่ได้ยิน
เอากระสอบข้าวมาแต่ง อีล้านมันมันก็กวดเอาเองบ่ดีให้ใกล้โลด
ไป เอ้ยกำลังสิเมื่อบ่ ถ้าเราอาบน้ำล้างหัวเรียบร้อยว่าสิเมื่อ อ้ายมันเมื่อง่ายดอก คนเกลือนโจกมาเอ้ยห่วยเฮาก็ลงมาเข่าแล้ว
มักเอาแต่ก็
มันแห้ง เออ
บ่แห้งมันทำ
อ่ะแล้วก็กู้
อะไร
คันสิบ่กู้ผัดกระเทินคันปั้นมานี่กะ
ได้มันแห้งนี่แหละกอมันนี่ก็ได้
ไว้ก็เอาตัวนี้ก็เอาใส่ผ้าปิดไว้เนาะ
ปั่นลงน้ำผ่าประมาณ
กระสอบเปียกมันบ่อนน่ะดอก
โอ้โห
บ่ได้เทไว้บ่ใส่กระสอบบ่ขึ้นเล่านะ
มันพอเปลี่ยนมันขายสินค้า
เอาว่าสิให้ เอาใส่กระสอบผ้าไว้โหลดว่ะ
เออ เอาขึ้นเล่าใส่กระสอบข้าวไปเลยพี่น้อง
ได้ต้มไก่ให้กู
แล้วก็ได้สามสิบเก้าสอบ
ได้ อ่ะอ่ะ
ข้าวปลูกจักสอบพี่น้อง
ต้มไก่พริกแล้ว ได้ไก่ที่ต้มแล้ว
ข้าวปลูกจักสอบ
มาปูพกสอบ เย็ด
หกสอบเล่นเลขนี่นะ
เย็ดตวนบ่าวดาว
เออ
บ่าวว่า
เออ คนละซองบ่
กระสอบ
อ้าว
ที่เหลือก็เอาไว้มันเหลืออะไรก็ซีกิน
อืม
เอาไว้เผื่อไว้เด้ ย่านเผื่อหวานเผื่อยังมันบ่ออกนะ
อืม
ครับ เออเออเออ มามามา เฮ็ดเฮ็ด
แคทไปแล้วอ่ะนะ มาหน่อยมันมากวนพี่น้องเอ้ย โอ้ย พลักกระสอบข้าวเต่งเลย
ข้าวไม่ได้มาตามมากระลอกกินมาเลยนะ
เอ้ยแต่แม่นี่ โอ้
แกก็มาแค่เราแค่แดด แค่เรากี่นั่นแหละ มันเปียกก็ต้องตากอีก
บ่จักมันบ่ได้เปียกแห้งหลาย
เปียกได้ต้องกระเป๋า ถามถามสุดที่หลับเลิกค่าแรงเท่าไหร่ ค่าแรง ฝ่ายพวกเมื่อน่ะขาเขาเนี่ยเด้อ พยายามได้มันนี่กับมันแรงค่ะ ฝนตกไปไปไป
สี่สิบสอบเลยพี่น้องเอ้ย
มามันสิมาอีกได้
ประมาณสี่สองสี่สามพี่น้องมีเฝ้าคน คนไปเฝ้าคนมาคนไป ฝนตกมานี่มันสิง่ายอีก
เรียนทะเลไปพ้นมา มา ไอ้ยิน ส่วนแล้วก็ ส่วนประมาณ เออมันจะหาย มันจะหาย เรียกแล้ว แห่กับเขาสุดท้ายไปยักหลอกแหลก เขาขายอยู่แล้วเขากินหมูเบิดดอกสามปากสี่ปาก สองปากซะ จะไปว่าว่าสามก็มัน
มีแต่พ่อกับอีกชิ้นน่ะฉันกินกันเลย
เออมีแต่พอ แต่แขกกับหนักมันซะ ของไปของมันเออ เรื่องงามแบบงามเรื่อง
เพื่องามเลย
เรื่องบอก เราอะฮักอา ก้อนก็ได้ไว้หน่อย
บ่ฮู้เด้
แล้วเราถามสัตว์ เราหาผมก็จะ
ว่า
แล้ว
ปีนี้มันสิขึ้นกับบ่จักน้ำมันมันขึ้น
มันมันขึ้นอยู่กับมัน ถ้าหมออ่านปัดบ่มีหมองไหวเอ้ยอันนี้แค่แน่เอาลงไปใหม่ของ
เนี่ยใส่สวนกล้วยนี่เลยโลด
เพื่อ
อ่าไปไหว้ขอกงัวเลยบ่
อาแต่เป็นก้อนเป็นก้อนแแต่ไปไว้คอกงัวได้บ่เอื้อย
ใครเป็นคนหยัด
เออมันก็สิ
ไอ้โก้
ชาวบ้านก้มมาหยัดนะ
แม่นพ่อใหญ่กลมหยัดเป็นหยังไง พ่อใหญ่กลมนะร้อยถอดหกแต่เก่านะ
ไอ้ ไปได้ต้มไก่อันนี้คันกลุ่มนี้
โอ้ย
เห็นกูก็ยังบ่อยากเลยกูลงมาเลยพี่น้องเอ้ย
จ่อยแล้วล่ะ
โอ้มือน่ะนะมือเอาอย่าพูดไหน
ได้สี่สิบกว่ากระสอบพี่น้องยังสี่สิบเท่าใด
ก็ไล่เอาไปเอง
สวยนับล่าสุดสามสิบเก้า จังว่าเพิ่มอีกจักสอบบุ ประมาณสี่สองยี่สิบสามนี่แหละพี่น้องเอ้ย
หลายเอ็น
ข่าวนางงามเฟื่องก็บ่ได้ใหญ่ดอกแต่สี่สิบกว่า
ชวนข่อยหน่อยเด้อ ชวนข่อยหน่อยเด้อ
บ้านรอบแรกก็ซ้ำหน้าติ้งนะสมัคร และอีกสิบกระสอบหนึ่ง อีกสิบกระสอบก็ซ้ำหน้าติ้งเลย ซ้ำหน้าน้องเติ้ลเลยพี่น้องเอ้ย ยังอีกหน้าสิบกว่าให้สิได้ดอกประมาณเจ็ดสิบ
อ้าวพูดเลย
เว้ยก็มีแต่คนเขาเลย ป๋าเป็นไงโป้เด้
หกคน
ระวังไปยืนนี่ไหน
พี่น้องเอ้ย หน้าเฮาก็สิมาเกี่ยวสามไร่
อะไรอีก
รวมแล้วก็สิประมาณสี่สิบห้าแหละเนาะ อ่าประมาณนี้แหละข้าวน้องแคทปีนี้สี่สิบห้าสี่สิบหก
ปั่นเจ้าอยู่
พอยังเหลือตัวนั้นแน่
ผมก็เลิกขับก่อน
ตัวนี้ประมาณสี่สิบสาม ก็ได้เท่าได้กะ อยู่คลิปนางเนาะมีคำตอบแน่นอนคิดว่าได้
โอ้ยว่า
ขอบคุณทุกกำลังใจพี่น้องคลิปนี้ก็สิขอไปก่อนพี่น้องเอ้ยมาเบิ่ง
ให้ข่อยแน่น้อยหนึ่งในต้น
อ่า เขาปั้นข้าวให้อาดำเนาะเจดำหรือว่าน้องแคทนั่นเองนะรอบแรกเนาะ ได้ประมาณสี่สิบกว่าพี่น้องเอ้ยขอบคุณทุกกำลังใจคลิปหน้าพอกันคือเก่าพี่น้องคลิปนี้ไปก่อนเด้อจ้าสวัสดีค่ะ